วัสดีครับพี่น้อง ทักทายตอนดึกครับ มาตกปลาครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ซะเนี่ย มันเป็นป่าหน่อไม้เข้ามา อู้ หลายอยู่ครับ พอได้แกงอยู่เด้ เดี๋ยวโอสิพาไปเบิ่งนะครับ ไปครับ ไม่ พุ่นครับหน่อไม้ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ โอ้ หลายครับหน่อไม้ ไปหักหน่อไม้ไปแกงก่อนนะพี่น้อง ปลาใส่เบ็ดถิ่มไว้มาหาหน่อไม้ หน่อนี่หลายหักบ่ได้ ตีนยันเอารถ หลายคักครับหน่อไม้นี่ ก็หน่อบักใหญ่เด้นี่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ สองหน่อ ได้อยู่ หลายคัก เออ สองหน่อนี่แล้วก็แล้วเนาะ หน่อไม้ โอ้ หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เหี่ยวละ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ ไป โอ้ หน่อไม้ พุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดหน่อไม้ โอ้ หน่อนี่ หน่อบักใหญ่ จะหน่อบักใหญ่ นางดินก็หลายครับ มันสิโผล่ก็หลาย หน่อไม้ งามๆ ทั้งนั้นครับนี่ ไปครับ อยู่ในป่าไผ่ครับ มาตกปลาอยู่ใต้พุ้นล่ะครับ ได้เพิ่นนั่งเฝ้าเบ็ดอยู่ซั่นเด้ เลยพากันย่างกันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ซั่นดอก เอาละ บ่ได้แกงกันละเฮา ไปครับ
หน่อบ่ใหญ่
หน่อบ่ใหญ่ได้บ่หลายแต่ไผเสีย
หน่อบ่ใหญ่ได้บ่หลายแต่ไผเสีย
ปอกแล้ว ใส่ถุงแล้ว พุ่นน่ะ กองอ้อเนาะอยู่ คัก ไปเฮา
ไปเว้ย
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดหยัง ดึงค่ำคืนบ่หลับบ่นอนมาหยัง
โอ้ย ความสุขนี่นะ โอ้ย นครพนมบ่มีแนวนี้แม่
พุ่นน่ะ โอ้ สุดยอด บักขามเปียกอีหลีว่ะ เบิ่งนู่น พุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นมาอันเก็บ ลักเก็บอยู่คนเดียวพุ่น เต็มสอบปูอยู่เนาะ โอ้
น่ารัก โอ้
น้องอยู่พุ่นก็ปอกไว้แล้วว่ามันจะเป็นสอบพุ่นล่ะ ปอกไว้
สอบกูถือมาสองสอบอยู่
จะสอบพุ่นน่ะ ได้เป็นสอบพี่น้องเอ้ย ตายตาย เดี๋ยวจะกลับไป
คิดปลาแต่ว่าในหน่อไม้
หักเอาบ่คิดขากลับอ่ะ โอ้ ตายกู
มึงปอกแบบบ่ได้เสียดายเด้ บ่คือบ้านเฮาเด้นี่
อีสอบไป คนเอาพี่น้องปอกแล้ว ถุงปุ๋ยบักเงี้ยเต็มหม้อกอกไหม ขนาดปอกแล้ว บ่อนปอกได้สองถุงปุ๋ย ว่าพุ่นแหละ ปอกได้ถุงปุ๋ยหนึ่งเต็มหม้อกอก ว้าย ลงกันน่ะ
สูบยากัน โอ้ ครับ บ่ได้ไฟขึ้นเลย
นั่งพักนั่งนี่ก่อน นี่แบกหน่อไม้ลงไป โอ้ย ตาย